โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมู่ สิบแปด ถนนพหลโยธิน ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี
บริหารงานโดย นางกาญจนา คล้ายพุทธ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายเดชณรงค์ โสนิกร รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวยุวพร แสนจำหน่าย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวจันทิมา ชารีธรรม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวศันสนีย์ พรหมงาม รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการ
หัวหน้างานสี่ฝ่าย ประกอบด้วย นางสาวพีรพัฒน์ สนธิชัย หัวหน้างานบริหารทั่วไป นางดวงพร ว่องสุนทร หัวหน้างานบริหารวิชาการ นางสาวรุจิรัตน์ ธนดลชยากร หัวหน้างานบริหารบุคคล นางสาวสุทัตตา พงพรทรัพย์ หัวหน้างานบริหารงบประมาณ หัวหน้าสายชั้นประกอบด้วย คุณครูณสุดาสัมมาอัต หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คุณครูปุญญิสา ภูสิทธโนดม หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คุณครูอังคณาแช่มพุทธา หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คุณครูอัญญารัตน์ ฟูแสง หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คุณครูฉัตรธิดา ศรีกุดตุ้ม หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คุณครูพรทิพย์ แตงโสภา หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่หก คณะกรรมการสถานศึกษามีทั้งหมด สิบห้า ท่าน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปริญญา เทวานฤมิตกุล รองอธิการบดีฝ่ายความยั่งยืนและบริหารศูนย์รังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นประธานกรรมการ คณะกรรมการที่ปรึกษาโรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ ประกอบด้วย ดอกเตอร์อัด ศรีหอำไพ ที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์ขององค์กร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐกฤต สารีพุทธนพงศ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายจิรเดช สุขสมทิพย์ วิศวกรไฟฟ้าชำนาญการ กองบริหารศูนย์รังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลโอเบกอวอร์ดส์ รองชนะเลิศระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลระดับประเทศ ผู้บริหารสถานศึกษาสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ โรงเรียนคาร์บอนต่ำ ระดับประถมศึกษาประเภทจำนวนนักเรียน หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง สองพัน คน ปี สองพันห้าร้ หกสิบสี่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รางวัลวัชรนาคา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาผู้บริหารสถานศึกษาทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติดีเด่น มูลนิธิคุ้มเกล้าเยาวชนสร้างชาติ รางวัลบุคคลตัวอย่างแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น โครงการรักแผ่นดิน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการส่งเสริมสวนเกษตรอัจฉริยะในโรงเรียนยุคปกติใหม่ New Normal สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เน็คเทค รางวัลการเผยแพร่การจัดการเรียนรู้ Active Learning กิจกรรม หนึ่งสองเก้า สุดยอด Best Practice การจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่ายในหัวข้อ สนุกคิดวิทย์คิด Bright สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยคุณครูจุรีมาศลาภบุญเรือง และคุณครูวัชราพรชูเมือง รางวัลอันดับสี่ Top เท็น Award รุ่นเด็กศิลปะภาพวาดและเยาวชนครั้งที่สาม รางวัลชนะเลิศอันดับสอง การประกวดศิลปะ Habito Art Contest ทีม My Future Planet Earth รางวัลชมเชยโครงการ I Dream I Paint ภายใต้หัวข้อความปลอดภัยบนท้องถนน ครูอริยาขุนแก้ว รางวัลครูดีศรีท่าโขลง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลเมืองท่าโขลง จังหวัดปทุมธานี คุณครูชบาจันนวล คุณครูวลีรัตน์การดี คุณครูวราพรเปียประดิษฐ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมต้านทุจริต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่ง นักเรียนที่มีผลคะแนนสอบโอเน็ตคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วิชาภาษาอังกฤษ เด็กหญิงอภิชยาสุภาวิวัฒนกุล เด็กหญิงลภัสรดาพุ่มพฤกษ์ เด็กหญิงปิยรมชัยรบ วิชาคณิตศาสตร์ เด็กหญิงปานิสราเหมทานนท์ เด็กชายศิรภพสิริพานิช เด็กชายณัฐพัฒน์ขำมณี และเด็กหญิงอากิ ถินสถิต ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ รางวัลเหรียญทองวิชาวิทยาศาสตร์ เข้าสอบแข่งขันรอบสองระดับประเทศ เด็กชายพุทธิเศษ ชุนหรัตน์ สำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันตอบคำถามจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เด็กหญิงปานิสราเหมทานนท์ เด็กหญิงอากิถินสถิต และเด็กชายพิภูพิมพกัน สโมสรไลออนสากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงอ ป หนึ่ง ถึง ป หก เด็กชายกฤตภักดิ์เกิดสว่าง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ป หนึ่ง ถึง ป หก เด็กหญิงไพลินพวงพิกุล และเด็กหญิงณัจจิราพลอยศรี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันยุวบรรณารักษ์ ส่งเสริมการอ่าน ป สี่ ถึง ป หก เด็กหญิงกรกนกเชื้อประทุม เด็กหญิงชลิสราประดับแก้ว และเด็กหญิงตรีพัฒน์วสุนธรากุล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปมท.น่าอยู่